สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเค้กบิสกิตผลไม้กันค่ะ เป็นเค้กที่ทำง่ายและเร็วที่สุดแล้วค่ะ ที่แน่ๆอร่อยด้วย มาดูส่วนผสมกันค่ะ ก็มีน้ำตาล 150 กรัม วานิลา 1 ซอง น้ำร้อน 3 ช้อนโต๊ะ แป้ง 150 กรัม ผงฟูครึ่งซอง แล้วก็ไข่ 3 ฟองค่ะ ปั่นไข่กับวานิลาใส่น้ำร้อนแล้วก็น้ำตาลลงไปค่ะ แป้งกับผงฟูผสมกันและใส่ลงไปปั่นต่ออีกนิดค่ะ พิมพ์ขนาด 28 เซน ทาเนยแล้วโรยเกล็ดขนมปังลงไปก่อนค่ะ เทแป้งลงในพิมพ์เลยจ้า เขย่าเขย่าเคาะเคาะก่อนเอาเข้าอบค่ะ วอร์มเตาก่อน ไฟบนล่าง 180 องศา อบ 15 นาทีค่ะ เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ สำหรับแต่งหน้าก็มีผลไม้ตามชอบเลยค่ะ ผงเคลือบเค้ก 3 ซอง น้ำตาล 6 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำเปล่า 600 มิลลิลิตรค่ะ ละลายผงเคลือบกับน้ำและน้ำตาลให้เข้ากันดี ยกขึ้นตั้งไฟ คนไปเรื่อยๆอย่าหยุดค่ะ จนกว่าจะเดือด แล้วยกลงพักไว้ 5 นาที ช่วงนี้เรามาจัดเรียงผลไม้ลงบนเค้กกันค่ะ โดยจะเอาแผ่นกั้นเค้กมากั้นรอบๆเค้กก่อนค่ะ กันน้ำเคลือบไหล เรียงผลไม้ตามต้องการเลยจ้า ที่ยายใช้ในวันนี้ก็มีองุ่นม่วง ลำไย ส้ม กล้วย ราสเบอร์รี่ และแบล็คเบอร์รี่ค่ะ จากนั้นก็นำน้ำเคลือบมาราดลงบนผลไม้เลยค่ะ เอาเข้าตู้เย็น 2 ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นก็เอาแผ่นกั้นออกได้เลยจ้า เค้กบิสกิตผลไม้ของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ